แส AI บูมกองไหนได้ประโยชน์ อันนี้เรามองในเรื่องของ กองทุนที่ Fund Manager ได้เคยแนะนำกันไว้ แล้ววันนี้เราเอามาพูดคุยกันในรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับเรื่อง AI บูมในครั้งนี้ค่ะ
ครับแต่ว่าก่อนอื่นนะครับเราไปทำความรู้จักกับ AI กันให้มากกว่านี้กันก่อนดีกว่าครับ ก็คือ Magnificent Seven นะครับหรือว่า Mag 7 นะครับคืออะไรนะครับก็คือบริษัทเทคโนโลยี AI ที่ใหญ่ที่สุดทั้ง 7 ตัวใน NASDAQ นะครับ ก็มี Apple นะครับ Microsoft Google Amazon Nvidia Meta Platform แล้วก็ Tesla นะครับแล้วก็อันนี้ก็คือเป็น Market Cap นะครับเป็นข้อมูลณวันที่ 28 มิถุนายนครับ
สูงมากเลยค่ะ Apple นี่ก็
ครับ
2.97 ล้านล้านแล้วนะคะ Microsoft 2.497 ล้านล้านนะคะ Google 1.53 ล้านล้านนะคะ Amazon 1.3 ล้านล้านนะคะ แล้วก็น้องใหม่มาแรงก็คือ Nvidia ที่เพิ่งเติบโตขึ้นมาแตะระดับ ล้านล้านนะคะ Meta นี่จริงๆ ถ้าเขาไม่ไปเสียรังวัดในเรื่องของการทำ
ครับ
Metaverse นะเขาคงจะอยู่บนระดับ top ๆแล้วนะคะ ตอนนี้เขาก็มาอยู่ ถัดมาจาก Nvidia นะคะ อยู่ที่ 8 แสนล้านล้านนะคะ แล้วก็ Tesla ก็กำลังอาจจะมาแรงแซงโค้ง Meta ก็ได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ รู้สึกว่าเป็นขาขึ้นของ Tesla เหลือเกินค่ะ
ครับแล้วก็อีลอน มัสก์กับมาร์คก็มีประกาศว่าจะมาขึ้นชกกันด้วยนะครับเห็นข่าวไหมครับเห็นข่าวไหม
<laughs> ใช่ใช่เพราะว่ามันแซงเขาใกล้แซงกันอยู่ไง
ครับ
มันก็เนี่ย700,000กับ800,000มันก็น่านะ มันก็น่าท้านะคะ <laughs> ค่ะ
ครับแล้วก็ต่อไปนะครับเรามาทำความรู้จักกับ AI Ecosystem กันครับก็คือเริ่มจาก AI Infrastructure นะครับก็คือต้องมี Cloud ครับ Internet of Things นะครับแล้วก็มี Mobile แล้วก็ Big Data นะครับสำคัญมากๆเลยนะครับเป็นเหมือนฐานนะครับต่อไปเป็น AI Application นะครับไม่ว่าจะเป็น Intelligence Automation นะครับ Connective System Deep Learning นะครับ Robotics Social แล้วก็ Machine Vision นะครับและต่อไปนะครับก็คือไปใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆนะครับอย่างเช่น Aerospace นะครับ Agriculture Automotive นะครับ Education Energy Finance Healthcare และก็อื่นๆอีกมากมายเลยครับ
ค่ะ อันนี้ก็คือเราจะฉายภาพว่าทุกวันนี้เนี่ยที่ราคาหุ้นมันขึ้นเนี่ย มันมาอยู่ตรงAI Infrastructure แล้วก็ตัว AI Application นะคะ แล้วก็ประโยชน์ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันจะมาอยู่ที่ AI Economy นะคะ Ecosystem นะคะ ตรงนี้แหละที่เขาบอกว่ามันจะเป็นการโตแบบยั่งยืน เพราะว่าการปรับใช้ AI เนี่ยมันเข้าไปแทรกซึมอยู่ในทุกอุตสาหกรรม แล้วก็มันเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพ แล้วก็ลด เวลาการทำงานทำให้การทำงานอะไรต่างๆของเราดีขึ้นนะคะ AI ก็ทำได้หลาย ๆ อย่างแล้วนะคะ แม้แต่เรื่องยากๆ การเขียนโค้ดเป็นต้นนะคะ ซึ่งต้องใช้วิศวกรที่มีมันสมองที่ปราดเปรื่องนะคะ แต่ปรากฏว่า AI เนี่ย ทำได้ดีกว่ามนุษย์ไปแล้วนะคะ ไม่รวมถึงงานอื่นๆที่มีความซับซ้อนมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นทางการแพทย์นะคะหรือว่าในเรื่องของการขับรถที่เป็นรถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติที่เขาบอกว่าต่อไปนี้เนี่ยเราไม่ต้องใช้คนขับแล้วนะคะ รถจะพาเราไปในทุกที่อย่างปลอดภัยค่ะแล้วก็หลายๆอาชีพอาจจะหายไปนะคะเช่นอาชีพแท็กซี่เป็นต้นตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยอาชีพแท็กซี่นี่
ครับ
บางคันนี่คือเขียนไว้ข้างรถเลยค่ะว่าไปหมดทุกที่ <laughs> เพราะว่ารถส่วนใหญ่จะไม่ไปซึ่งอันนี้คือคนขึ้นแท็กซี่บ้านเราเนี่ย โกรธมากเลยนะเพราะว่าอยากจะไปไหนนี่ต้องเผื่อเวลารอแท็กซี่เพราะแท็กซี่บอกว่าไม่ไป ทีนี้เราก็คาดหวังเหมือนกันนะคะว่าถ้ามีเรื่องการขับเคลื่อนอัตโนมัติขึ้นมาแล้วก็ เราก็คงไม่ต้องอาศัยรถแท็กซี่ที่เป็นคนขับแล้วทั้งโลกเลยนะคะอาจจะมี Uber อาจจะหายไปจากโลกนี้ไหมน้องเช็ค
อืม
Grab อาจจะหายจากโลกนี้ไปไหมนะคะ
ครับ
แล้วก็ อาชีพที่เกี่ยวกับการขนส่งอาหารอะไรต่างๆนะคะตอนนี้อาจจะมีวิธีการที่ ลอยมาทางอากาศโยนมาที่หน้าบ้านเลยเป็นต้นนะไม่ต้องใช้มอเตอร์ไซค์วิ่งไปวิ่งมาแล้วนะคะ
อืม ครับ
ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของ AI มันมีที่เขาเพิ่งทำไปไม่นานมาเนี้ยที่เขาให้คนเหาะไปอะไปส่งพิซซ่าน้องเช็ค เหาะไปเลยนะ
ครับ ก็เชื่อว่ามีโอกาสนะครับอย่างมีคนแปลกหน้ามาขับรถให้เราก็ยังเกิดขึ้นได้เลยครับอย่าง Grab กับ Uber ก็เชื่อว่ามีโอกาสเกิดขึ้นได้ครับ
ต่อไปจะไม่มีละก็คือไม่มีคนแปลกหน้ามาขับแล้วรถเราวิ่งไปเองนะคะอันนี้ก็
ครับ
เรื่อง Aerospace ก็น่าจะน่าตื่นเต้นเหมือนกันนะคะไม่ใช่แค่เรื่องราวที่เกี่ยวกับ การขับรถอะไรต่างๆการเดินทางอะไรต่างๆ education เนี่ยเขาบอกว่าช่วยเยอะมากเลยนะคะตอนนี้การเรียนต่างๆเนี่ยต่อไปนี่ คนตรวจ ผลงานต่างๆเนี่ยคิดหนักเลยนะคะเพราะว่าคนใช้ AI กันหมดเลยจะวัดผลงานกันยังไงก็น่าท้าทายมากค่ะโลกการเงินก็เป็นอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ
ครับ
ที่สำคัญที่สุดเนี่ย healthcare ค่ะน้องเช็ค
อืมครับ
เพราะว่าเรื่อง healthcare เนี่ยเขาบอกอีกหน่อยคนจะไม่ตายแล้วนะ
<chuckles>
เพราะว่าที่พี่ลีไปดูมาที่เมืองจีนเนี่ยเขาก็จะเก็บ
ครับ
อะไรทุกอย่างเราไว้หมดได้เลยนะ
อืมครับ
เรื่องสมองอะไรพวกนี้ค่ะมันเป็นเรื่องของ
อืมครับ
พอเก็บไว้เนี่ยถ้าเกิดสมองเราเสื่อมเราตายมันก็เอา AI มาใช้ต่อไง เอาตรงนั้นมาใช้ต่อยอดไปเราก็มีชีวิตอยู่ได้ บนสมองเดิมของเรา
อืม ครับ
อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็ ถ้าเราไม่ตายเนี่ยมันก็ แล้วเราจะหาเงินยังไง <laughs> อันนี้เป็นอีกปัญหาหนึ่ง
ครับ
เพราะว่าทุกวันนี้ในเรื่องของทางการเงินเนี่ยเราตั้งสมมติฐานว่าเราเกษียณ60เราตาย80ใช้เงินแค่20ปี เดี๋ยวอีก3ปี5ปีนี้เราต้องเปลี่ยนสมมติฐานใหม่แล้วนะ เอาง่ายๆว่าเป็น90แล้วเป็น100แล้ว
อืมครับ
เท่ากับว่าเราเกษียณ60ตาย100ตอนนี้คนตายอายุ100แล้วนะน้องเช็คอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับ AI เท่าไหร่นะแต่เกี่ยวกับเรื่อง
Healthcare ใช่ไหมครับ
healthcare
ครับ
healthcare ซึ่งอันนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าเราต้องอยู่โดยที่ไม่ได้ทำงานอ่ะ40ปี
อืม
ซึ่งเป็นการเรื่องนานมากฉะนั้นถึงแม้เราจะมีลูกสมุนเป็น AI มาช่วยงานอะไรต่างๆแต่ถ้าไม่มีเงินก็ลำบากนะคะตรงนี้อันนี้ก็คือเป็นการที่เราเห็นภาพว่าในเรื่องในโลกของ
ครับ
AI เนี่ยมันเป็นเทรนด์ระยะยาวมันก็เลยเป็นสาเหตุหนึ่งที่
อืมครับ
คนเข้าไปกระโจนเข้าไปลงทุนในตอนนี้แต่ราคาเนี่ยอาจจะสูงเกินไปสำหรับหุ้นบางตัวนะคะแต่ถ้าไปดูพื้นฐานของหุ้นหลายๆตัวเนี่ย
อืมครับ
มีการวิเคราะห์ตัวเลขไว้ ในส่วนที่เป็นMag 7เนี่ยหุ้นหลายๆตัวเพิ่งมาอยู่ในระดับที่เคย อยู่ในค่าเฉลี่ยในอดีตเท่านั้นเองนะคะดังนั้นเวลาที่เราจะซื้อกองไหนหุ้นไหนเนี่ยเราถึงได้มาคุยกันในวันนี้ว่าความถูกแพงเป็นยังไงด้วยนะคะไม่ใช่กระโจนเข้าไปในกระแสอย่างเดียวนะคะแต่วันนี้ที่เรามาพูดถึงเรื่องการใช้งาน
ครับ
AI เนี่ย ในอีกรูปแบบหนึ่งที่เราอาจจะเห็นชัดเจนก็คือที่อยู่ใกล้ๆตัวเราเนี่ยมันก็คือเรื่อง image recognition นะคะหรือว่า
ครับ
face recognition ตอนนี้ทุกวันนี้นี่เราจะโอนเงินจากแอปเนี่ย ต้องเช็คหน้าเราเลยนะถ้าหน้าไปทำศัลยกรรมมานี่โอนเงินไม่ได้นะน้องเช็คเพราะฉะนั้นเวลาจะไปโอนทำศัลยกรรมมาเนี่ยกรุณาไป
ครับ ครับ
ทำตรวจสอบใบหน้ากับที่แบงค์ใหม่นะคะ <laughs> ไม่งั้นจะอยู่ๆก็ถอนเงินไม่ได้เพราะฉะนั้นเรื่อง face recognition เนี่ยตอนนี้เราใช้เยอะแล้วเนาะ
ครับครับ
ค่ะทุก transaction ที่เกินเท่าไหร่นะ 50,000 ใช่ไหม
อืมก่อนจะเข้าแอปด้วยครับ
ของ ก่อนเข้าแอปด้วยแล้วก็ตอนที่เราจะโอนเงินตอนนี้ถ้า
ครับ
หน้าไม่ผ่านเนี่ยโอนไม่ผ่านนะคะแล้วก็เข้าไปในที่ไหนที่ไหนเนี่ยก็ใช้สแกนหน้าถ้าไม่ใช่เราก็โอนไม่ได้นะคะแล้วก็เรื่องของ translation ตอนนี้AI เนี่ยกดปุ่มเนี่ย translate เป็นร้อยๆภาษาได้หมดนะไวกว่าคนแล้วนะคะตอนนี้อาชีพนักแปล
อืมครับ
นัก
อืมครับ
คนที่ทำหน้าที่เรื่องพวกนี้เนี่ยสูญพันธุ์นะน้องเช็คเมื่อก่อนเป็นอาชีพที่ค่าตัวแพงนะคะ
ครับ
ค่ะแล้วก็เรื่อง speech recognition อันนี้ก็คือ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เวลาเราโทรไปหา call center อะ แล้วเขามี AI มาจับเสียงเราแล้วเขาก็ ถือว่าไม่ต้องมานั่ง verify ตัวตนเราแล้ว
อืมครับ
นะคะอันนี้ก็จะเป็นเราใช้ AI เอาเข้าจริงเราใช้ AI มานานแล้วนะเพียงแต่ว่าเราไม่ได้เรียกว่า AI
ครับ
นะคะ แต่จริงๆเบื้องหลังของ สิ่งที่นวัตกรรมเหล่านี้ก็คือ AI นะคะ แล้วก็ question answering นี่ก็คือตอนนี้กำลังฮิตหนักเลย คือเป็นอากู ซึ่งทำให้Google เนี่ยเสียรังวัดไปช่วงหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าจะถูกคนก็มองว่า Google จะถูก disrupt Google ก็เลยต้องงัดตัว AI ของตัวเองออกมาใช่ไหมคะ เอามาสู้กับChatGPT นะคะ ช่วงนั้นเนี่ย Google นี่เสียรังวัดไปเลยพอสมควรเหมือนกัน เพราะว่าคนคิดว่าเดิมที่เราคีย์ถามอากูเนี่ย ต่อไปนี้ก็ไปถาม เจ้าของ OpenAI แทนนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับ แล้วก็ยังมีเกมด้วยนะครับ และนอกจากนั้นนะครับก็คือมีทั้งสมาร์ทโฟนครับ แล้วก็เพิ่มความปลอดภัยนะครับ Security Social Media Platform ต่างๆนะครับ Navigation ครับ แล้วก็ E-commerce
ระบบนำทางเนาะ
ครับ
ก็คือรถอัตโนมัติเนี่ยใช้ AI หมดเลยนะคะ ค่ะ
ครับ ก็ใกล้ตัวกว่าที่เราคิดนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ แล้วก็คำถามสำคัญเลยครับ ก็คือหุ้น AI เนี่ยเป็นการเติบโตในระยะยาว แต่ว่าแพงไปหรือยังนะครับ ก็เดี๋ยวลองมาดู กราฟทางด้านซ้ายก่อนนะครับ ก็คือเป็นค่าเฉลี่ยนะครับ ก็อย่าง Facebook นะครับ Google นะครับ ก็ยังอยู่ในค่าเฉลี่ยที่ต่ำกว่านะครับ ที่เคยสูงสุดของ PE นะครับ แล้วก็อย่าง Tesla นะครับ ก็ยังอยู่ในระดับต่ำนะครับ กว่าที่เคยขึ้นไปนะครับ ก็ ถือว่าแพงแล้วแต่ว่าก็ยังมีการเติบโตระยะยาว ถ้าเราไปดูภาพด้านซ้ายนะครับ อย่าง EPS growth นะครับ ก็เติบโตขึ้นนะครับในปี 2024 ด้วยนะครับ
ค่ะ ดูแล้วเนี่ยที่ถามว่าแพงหรือเปล่าเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นคำตอบนะคะว่า ยังไม่ได้แพงแล้วก็หุ้นพวกนี้เป็นหุ้นที่เติบโตดังนั้นมันก็เลยเป็นระดับที่น่าสนใจนะคะสำหรับการเข้าไปลงทุน ทางบลจ.เขาก็เลยมีคำแนะนำ เมื่อที่เราคุยกับทาง SCB AM อะนะคะเขาก็แนะนำ4กองเทคน่าลงทุนไว้ค่ะน้องเช็ค
ครับ ครับ 4 กองนี้มีอะไรบ้างนะครับ ก็คือมี SCB Digi นะครับ ได้ Morningstar 5 ดาวนะครับ ลงทุนใน BNP Paribas นะครับ Disruptive Technology ครับ กองที่ 2 ครับ SCB Semi นะครับ ลงทุนใน VanEck Vector Semiconductor UCITS ETF ครับ SCB USA นะครับ ลงทุนใน Morgan Stanley Investment Fund US Growth Fund นะครับ แล้วก็ SCB NDQ นะครับ ก็คือลงใน NASDAQ 100 ETF ครับ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นสำหรับสายเทคนะคะ แล้วก็สายที่มองเห็นการเติบโตของหุ้น AI แล้วก็หุ้นหลากหลายประเภทนะคะ มันมีเรื่อง Cloud ด้วยนะคะ เรื่อง Automation Internet of Things อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็ต้องเลือกตามความชอบเลยนะคะ เพราะว่าที่บลจ.ไทยพาณิชย์ต้องเรียกว่าเป็นบลจ.ที่มีกองเยอะที่สุดเลยนะคะ แล้วมีทางเลือกค่อนข้างเยอะ ก็เหมาะกับนักลงทุนที่จะไปชมไปช็อปกันนะคะ เลือกตามความชอบ แล้วก็เราก็เลยมีตัวอย่างของหุ้น 5 ตัวไว้นะคะ น้องเช็คลองพูดเป็นตัวอย่างนิดนึงว่าถ้าจะซื้อ SCB Digi เนี่ย ซึ่งเป็นกองที่ บลจ.เนี่ยเขาแนะนำพอสมควรเลยนะคะสำหรับกองนี้ของ BNP Paribas เนี่ยเราจะได้หุ้นตัวไหนที่เกี่ยวกับกลุ่ม AI Cloud Computing อะไรบ้างคะ
ครับหุ้น 5 อันดับแรกนะครับก็คือมี Microsoft ครับ Apple Alphabet AMD นะครับแล้วก็ ASML ครับ
หุ้นฮิตหมดเลยเนาะ
ครับ
ฟังชื่อแล้วก็แบบเป็นตัวท็อปของทางด้านเทคโนโลยีหมดเลยนะคะแล้วก็ถ้าเป็นเซมิคอนดักเตอร์นี่แน่นอนที่สุดมัน เป็นหุ้นเฉพาะทางเฉพาะเรื่องนะคะเกี่ยวกับ sector นี้เลยนะคะดังนั้นหน้าหุ้นของเขาเนี่ย5ตัวเนี่ยก็เป็นธุรกิจเกี่ยวกับชิปทั้งนั้นเลยนะคะกองนี้เป็นกอง ETF ค่ะ
ครับก็ 5 อันดับแรกนะครับก็คือมี NVIDIA ครับแล้วก็มี Broadcom ASML นะครับไต้หวัน Semiconductor แล้วก็ AMD ครับ
ค่ะก็ตัวท็อปเหมือนกันนะคะแต่ก็มีข้อสังเกตนิดนึงว่าบางตัวอาจจะแพงไปแล้วอย่างเช่น NVIDIA แต่หลายๆคนก็บอกว่า NVIDIA ยังไปได้อีกแต่หลายๆคนก็บอกว่าแพง
ครับ
อันนี้ก็อยู่ที่มุมมองของการเติบโตนั่นเองนะคะซึ่ง NVIDIA เขาบอกว่าเขายังมีศักยภาพในการทำชิปอีกหลายๆอย่างนะคะที่เป็นชิปขั้นสูงนะคะ กอง SCB USA นี่ก็ ถ้าสำหรับคนที่ชอบหุ้นที่เป็นแนว กระจาย sector แล้วก็อยู่ในสหรัฐค่อนข้างเยอะเนี่ยก็จะมี Uber มี Trade Desk นะคะมี Snowflake มี Shopify มี Cloudflare นะคะก็ตัวหุ้นเขาก็จะแตกต่างกันแล้วก็เน้นบริษัทในสหรัฐเป็นหลักนะคะแล้วก็มีการคัดเลือกหุ้นเป็นรายตัวนะคะอันนี้เป็นกองของ Morgan Stanley นะคะแล้วก็อีกอันนึงสำหรับใครที่ ชอบแนวที่เป็น ETF ไม่อยากเลือกหุ้นเป็นไม่อยากชอบกองแนว Active นะคะกองนี้ก็เป็นอีกกองหนึ่งที่บลจ.บอกว่าถือระยะกลางระยะยาวได้ค่ะ
ครับ
ก็เป็นกองของ NASDAQ นั่นเอง
ครับก็ลงอิงดัชนี NASDAQ 100 เลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
มีหุ้นอะไรบ้างคะน้องเชค
ครับ5อันดับแรกนะครับก็คือมี Microsoft ครับมี Apple มี Nvidia Amazon แล้วก็ Meta Platform ครับ
ค่ะก็สายเทคก็ดูนะคะเลือกแล้วก็ถ้าอยากดูรายละเอียดที่มากกว่านั้นก็เข้ามาสอบถามเราได้นะคะวันนี้เราจะมาคุยเรื่องกองเซมิกันนิดนึงนะคะว่าน่าสนใจยังไงนะคะ ที่หลายคนบอกว่าแพงเนี่ยจริงๆแล้ว เขามองตัวเองว่ายังมีความน่าสนใจอยู่หรือเปล่านะคะ
ครับก็ความต้องการของชิปนะครับยังคงมีอยู่ในระดับสูงนะครับ คาดว่ารอบวัฏจักรของราคาหุ้นกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์นะครับใกล้ถึงจุดต่ำสุดแล้วนะครับจากแรงหนุนของอุปทานทั่วโลกต่อเซมิคอนดักเตอร์ครับแนวโน้มดอกเบี้ยขาขึ้นนะครับใกล้ถึงจุดสูงสุดแล้วนะครับน่าจะลดแรงกดดันต่อราคาหุ้นกลุ่ม Growth Sector ได้ระดับหนึ่งครับกองนี้นะครับก็คือลงทุนใน USA ครับ 77.35% นะครับเนเธอร์แลนด์ 9.43% ไต้หวันนะครับ 9.22% ครับ
ค่ะ ก็กองนี้จุดเด่นนะคะสำหรับคนที่แนว นวัตกรรมการขับเคลื่อนนวัตกรรม เช่นรถ EV ปัญญาประดิษฐ์หุ่นยนต์ 5G Internet of Things เนี่ยกองนี้ถือว่าตอบโจทย์ในหลาย ๆ เรื่องนะคะ แล้วก็เป็นเทรนด์การเติบโต ได้ในอีก 2-3 ปีข้างหน้านั่นเองนะคะกองนี้ก็เรียกว่า SCB Semi นะคะสำหรับคนที่จะเจาะ EV เลย เพราะว่าอาจจะชอบ Tesla เป็นการส่วนตัว อาจจะชอบ น้องเช็คชอบแบรนด์ไหนคะ ของจีน
ครับ ก็ของจีนนะครับชอบ BYD ครับ
อ๋อนั่นแหละค่ะ
ดีไซน์ดูสวยแล้วก็ข้างในก็ดูสวยเหมือนกันครับ
ใช่ไหมคะ
ครับแล้วก็มีข่าวว่า Tesla ที่เราพูดถึงนะครับ ยอดขายในจีนโต 20% นะครับก็สำหรับคนที่ชอบแล้วก็มองว่ากลุ่มนี้จะโตนะครับก็แนะนำ SCB EV เลยครับ
EV เพราะว่าจะได้ซื้อทั้งจีนทั้งสหรัฐเลยนะคะ แต่กองนี้เหมือนจะให้น้ำหนักจีนเยอะกว่าสหรัฐนะคะ น้องเช็คเป็น 29% ค่ะ
ครับแล้วก็ตามมาด้วยสหรัฐครับที่ 16.4% นะครับ เกาหลีใต้นะครับ 12.94% ญี่ปุ่น 9.83% แล้วก็ออสเตรเลีย 7.97% นะครับ Master Fund ของเขานะครับก็คือ KraneShares Electric Vehicles Future Mobility Index ETF ครับ
คือเขาไม่ได้ซื้อบริษัทที่ทำรถอย่างเดียวเนาะ
ครับ
มันมีอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องรถด้วยนะคะ ดังนั้นมันก็จะแบ่ง เป็นอุตสาหกรรมย่อยๆ อีกหลายอุตสาหกรรมเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเวลามาดูหุ้นสัก 5 ตัวเนี่ยเราก็จะเห็นภาพชัดเจนนะคะว่าเขามีการกระจายไปในหลากหลายอุตสาหกรรมด้วยค่ะ
ครับก็5อันดับแรกนะครับมี Panasonic Holding นะครับ 5.39% นะครับมี Tesla 4.37% นะครับ มี
ในเด็กค่ะ
Nidec นะครับ 4.3% นะครับ Samsung นะครับ 4.26% แล้วก็ BYD 3.97% ครับ
ค่ะ ก็มีทั้งพวกผลิตรถแล้วก็พวกที่ผลิตแบตเตอรี่สถานีชาร์จอะไรต่างๆ อุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องรถ EV สำหรับคนที่มองว่ากระแสรถ EV ต้องมาแน่นอน ก็กองนี้ก็เป็นอีกกองหนึ่งที่น่าสนใจนะคะสำหรับ กองทุนที่น่าลงทุนในช่วงนี้ค่ะ
ครับก็มีเทรนด์ระยะยาวนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม AI นะครับกลุ่ม EV นะครับแล้วก็อย่างที่พี่ลีพูดว่าตอนนี้คนเริ่มอายุยืนขึ้นนะครับเราก็เลยสร้างห้อง DCA ขึ้นมาครับที่จะให้คำแนะนำนะครับแล้วก็ให้ข้อมูลข่าวสารครับมุ่งสู่เป้าหมายล้านแรกด้วย DCA นะครับก็สามารถสแกน QR Code เข้าห้องนี้ได้เลยนะครับ ข้อดีของ DCA นะครับก็คือสร้างวินัยในการออมการลงทุนครับเหมาะสำหรับนักลงทุนมือใหม่นะครับลงทุนง่ายด้วยเงินไม่มากครับมีโอกาสได้รับผลตอบแทนสูงในระยะยาวครับแล้วก็มีคนช่วยวิเคราะห์ตัดสินใจแทนให้นะครับลดความเสี่ยงในการลงทุนนะครับ
กองทุนมีอะไรบ้างคะน้องเช็ค อันนี้เราเลือกมา4กอง แต่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้านักลงทุนมีความชอบอะไรเป็นพิเศษ แล้วก็
ครับ
อยากจะลงกองอื่นเนี่ยก็มาปรึกษาเราได้นะคะ
ครับเราเลือกมา 4 กองครับ มีหุ้นไทยครับ TMB 50 นะครับ ที่ลงทุนตามอิงดัชนี SET 50 นะครับ แล้วก็หุ้นอเมริกาครับ TMB US 500 นะครับ ลงทุนอิงดัชนี S&P 500 ครับ หุ้นจีนครับ TMB COF นะครับ ลงทุนใน UBS China Opportunity นะครับ แล้วก็หุ้นทั่วโลกครับ TMB GQG นะครับ ที่ลงทุนใน Wellington Global Quality Growth ครับ
ค่ะสำหรับบางคนที่สายเทคนะคะ อยากจะลง NASDAQ ก็ลงได้นะคะ หรือว่าอยากจะลงเวียดนาม ก็ได้นะคะ
ครับ
หรือว่าเมื่อกี้ฟังอินเดีย เอ๊ะอินเดียก็น่าสนใจ
ครับ
ก็ลงอินเดียได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าการเติบโตของ NASDAQ แล้วก็อินเดียเนี่ย ถ้าเราลงระยะยาวได้ก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่เหมาะกับการลงทุนระยะกลางระยะยาวในรูปแบบของ DCA ได้เช่นเดียวกันค่ะ
ครับ และตอนนี้นะครับเราพัฒนา Wealth Republic App เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถสแกน QR Code ได้ทางหน้าจอนี้เลยนะครับ มีทั้ง Apple และก็ Google Play ครับ ก็เป็นบริการที่ให้ความสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ สามารถเปิดบัญชีผ่านแอป แล้วก็สามารถเลือกลงทุนผ่านแอปพลิเคชันได้นะครับ ก็ อำนวยความสะดวกมากขึ้นด้วยนะครับ ส่วน LTF นะครับ ก็เราก็ยังแนะนำเป็นกอง ASP SME นะครับ เพราะว่าการเลือกหุ้นของเขานะครับ แสดงให้เห็นถึงผลตอบแทนที่โดดเด่นกว่ากองอื่นๆนะครับ อย่าง 3 ปีย้อนหลังนะครับ ให้ผลตอบแทน 19.12% ต่อปีนะครับ 5 ปีให้ผลตอบแทน 11.16% ต่อปีนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลณวันที่ 26 มิถุนายนนะครับ
ค่ะสำหรับกอง LTF ถ้านักลงทุนไม่อยากลงหุ้นเล็กนะคะ เราก็มีกองหลากหลายให้เลือกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ASP GLTF ที่เน้นหุ้นใหญ่ได้ Morningstar 5 ดาวเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เราอยากจะลงใน Fund Manager อื่นบ้างเพื่อกระจายการลงทุน บางคนมี LTF 2-3 ล้านนะน้องเช็ค
ครับ
หลายๆคนบอกว่าเอ้ยกระจายดีกว่าไหม แทนที่จะไปลงที่เดียว เราก็มีทางเลือกให้นะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น LH Act LTF นะคะซึ่งได้ Morningstar 5 ดาวเหมือนกัน เน้นหุ้นขนาดใหญ่นะคะ เน้นหุ้นเติบโตนะคะ หรือว่า LS Smart สำหรับคนที่อยากจะกระจายไปหุ้นขนาดเล็กขนาดกลางนะคะ แล้วก็กองนี้เนี่ยมีการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็ LS Strategy นะคะ LS STG LTF นะคะ ก็เน้นหุ้นขนาดเล็กขนาดกลางนะคะ แล้วก็เน้นหลักทรัพย์ที่ผันผวนต่ำสำหรับคนที่ไม่อยากลงทุนแล้วพุ่งไปพุ่งมาสำหรับตัวเลขผลการดำเนินงานนะคะ ก็มาหาพวกที่เป็นพวกผันผวนต่ำอย่าง LS Strategy นะคะ อันนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะคะ แล้วก็เราก็ มีกองหลักที่เราเป็นตัวชูโรงของเราเลยที่ถ้าคิดอะไรไม่ออกลง Asset Plus SME LTF นี่แหละค่ะ เพราะว่ากองนี้สร้างผลงานที่ไม่ผิดหวังเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นระยะกลางระยะยาว ซึ่งเป็นผลจากการคัดเลือกหุ้นเป็นรายตัว แล้วก็ผลงานก็เป็นในเชิงประจักษ์แล้วนะคะ
ครับ
มากกว่า 5 ปีแล้วนะคะ ที่ดูแลเงินพวกเรามานะคะ ก็ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นค่ะ
ครับ ต่อไปเราไปดูกอง RMF SSF ที่เราแนะนำนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ RMF กันก่อนนะครับ ความเสี่ยงปานกลางนะครับ เราจะแนะนำเป็นตราสารหนี้ต่างประเทศครับ TMB G Income RMF ครับ ความเสี่ยงสูงขึ้นมาหน่อยนะครับ ถ้าเป็นหุ้นไทยนะครับ เราก็แนะนำ SP SME RMF ครับ หุ้นทั่วโลกนะครับ เราแนะนำ 1UGE RMF TMB GQG RMF ครับ ส่วนหุ้นจีนนะครับ เราแนะนำ TMB CEO RMF SCBM A Shares นะครับ SCB Evo China RMF นะครับ ก็ครบทุกตลาดเลยนะครับ ส่วนหุ้นเวียดนามเราแนะนำ TMB เวียดนาม RMF ครับ SSF นะครับ เราแนะนำตราสารหนี้ต่างประเทศนะครับ เป็น SCB GSIF SSF ครับ หุ้นไทยเราก็ยังแนะนำ SP SME SSF อยู่นะครับ หุ้นทั่วโลกเราแนะนำ 1UGG ASSF ครับ แล้วก็ KFGG SSF ครับ หุ้นจีนนะครับ เราแนะนำ SCB A Share SSF SCB CTech SSF SCB Evo China SSF ครับ แล้วก็หุ้นเวียดนามนะครับ เราแนะนำ SCB เวียดนาม SSF ครับ สำหรับนักลงทุนนะครับที่สนใจอยากจะให้ Wealth Republic นะครับช่วยดูแลจัดพอร์ตกองทุนให้นะครับ ก็สามารถสแกน QR Code มาได้ตามรูปนี้เลยได้เลยนะครับ เราสามารถช่วยจัดพอร์ต แล้วก็แนะนำให้เข้ากับเป็นรายบุคคลครับ แล้วก็ฝาก Wealth Republic ครบเครื่องเรื่องกองทุนด้วยนะครับ ทุกวันศุกร์นะครับ ทั้ง Facebook และก็ YouTube ครับ
ค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะคะเพราะว่า
ครับ
เราก็ เพิ่งไลฟ์มาได้
นะครับ ตอนนี้เราก็มีแอปพลิเคชันแล้วด้วยนะครับ มีความเป็น